กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมส่องแม่น้องอาเนยได้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้แม่น้องอาเนยสิกินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ยอื้อสวยแล้วตอนนี้ก็เก้าโมงสิบโมงแล้วเนาะ มาเบิ่งเมนูอาหารแม่น้องอาเนยสิกินคนเดียวเนาะ พอน้องอาเนยกินก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนกันกิน <laughs> เปลี่ยนกันกินเพราะว่า <laughs> ยันเคิกว่าซั่นซะยันเคิกเกี่ยวเขาเนาะ นี่ข้าวเหนียว อันนี้คือป่นป่นจีหล่อเนาะบ่าวไต่กับน้องหนัดไปขุดเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยพอน้องอาเนยอามามาด้วยพี่น้อง เกือบบ่ได้กินพี่น้องเอ้ยเหี่ยสะใส่ก้นกระขุกระแข้งเบิดเลยเปิดโธ่ ก็มีแจ่วบักพริกดิบเนาะกับปิ้งปลารสแหลว <laughs> ปิ้งปลารสปลาหลาดนี่พี่น้องเอ้ย มันน้องอาเนยก็สิกินละบัด กินป่นจีหล่อก่อน อืมลูกโดดก็มีบ่ได้ไปเอามาพี่น้องเอ้ย อาหารกับพี่น้องเอ้ยจำเจียวพริกดิบก่อน น้องเอ้ยก็กินคนเดียวเนาะ น้องเอ้ยกินข้าวคนเดียวพี่น้องเอ้ย นั่งใหม่กับพี่น้องเอ้ยนั่งอยู่ไห้หน้าพี่น้องเอ้ยก็นั่งไปเลย <laughs> เลยสอเลย กินข้าวแซ่บๆเลยพี่น้องเด้อ รุนแล้วพี่น้อง เรียบร้อย ต้นมือนี่ก็แดดแดดพี่น้องเอ้ย อืม เมื่อนี่ก็แดดจักใส่จักไห้พี่น้องเอ้ยเกี่ยวไปเรื่อยๆ เพราะว่า น้องนัดก็ไปธุระเพิ่นเนาะ พญาจอยก็ตากข้าวอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ย ป้าสนี่กะ เอาน้องอาเนยพี่น้อง <laughs> จังว่า บ่เป็นหยัง มื้อนี้แม่น้องอาเนยเกี่ยวสองคนถ่าบ่เป็นหยังเนาะ หลายคนก็หลายไป ทางไปทางมัน ฮะ หลายก็เก็บกินมะขามเนาะตอนเพลเนาะ พอน้องอนุยส่วน กินมะขามพี่น้องเอ้ย อืม น้องอนุยกินก็แซ่บนะพี่น้องเอ้ย กินข้าว <laughs> พอน้องอาเนยว่าแม่น้องอาเนยเออสิแล้วหายแล้วเด้อว่าซั่นเกี่ยวถา อยากหายก็หายเลยพี่น้องเอ้ยแม่น้องอาเนยบ่สนแล้วหิวข้าวเนาะ กินกับปลารสแล้วพี่น้องเอ้ยนี่แซ่บๆอืมตำแจ่วพริก อืม ตำแจ่วพริกเลยพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย ป่นจิหล่อ ข้าวเหนียว แซ่บพี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยจะพาเบื่อเด้อพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆ <laughs> แม่น้องอาเนยบ่มีตากล้องพี่น้อง <laughs> ไม้คากล้องเฮาก็บ่มีเนาะ เพราะว่า ถ้าให้พ่อน้องอาเนยมาเป็นขากล้องหากะ <laughs> พ่อน้องอาเนยมาเป็นขากล้องพี่น้องอย่าหัว พ่อน้องอาเนยมาเป็นตากล้องหากะเพราะว่าเธอเกี่ยวข่าวพี่น้องเอ้ย แม่น้องอาเนยบ่ให้มาดอก ให้เพิ่นเกี่ยวข้าวไปโลดเฮาก็สินั่ง กินข้าวเว้ย จังจะมีแห้งเกี่ยวข้าวเนาะ อืม แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย อืม เอารถพี่น้อง น้องนี่หิวข้าวแล้วสิบโมงแล้วเนาะ กินก็มีแต่คำใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย อาตายเลยพี่น้องเอ้ยตื่นเช้ามากันแลนหน้าน่ะสวยอยู่พี่น้อง <laughs> พี่น้องก็เนยสวยอยู่หน้านะแต่ว่า พี่น้องเนยกับบริทาแป้งทายังดอกเพราะว่าน้ำวิอักพี่น้องเอ้ยผ้ายามบ่แล้ว ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อ <laughs> ผักเบิ่งผักส้มพี่น้อง คือพามาท้องกับบริบำรุงตัวเองพี่น้องเอ้ย กินแต่แบบของเผ็ดของเค็มเนาะ แม่น้องอาเนยน่ะจ่อยตอนนี้นะ แบบห้องบริบำรุงตัวเองพี่น้องเอ้ยแบบ กินไปแบบมันบ้านธรรมศาสตร์มันนอกมันหน้าเขานี่แหละเนาะ ท่านจะไปซื้อกินมันก็แพงโพดอีหยังก็ได้ก็เลยบ่ได้ซื้อ เอามาจากลายหาบักถั่วบักแตงกับ บักแตงกับเบิดกินล่ะบักถั่วมีพอได้กินอยู่ ท่านสิขายก็บ่พอสิขายหรอกเนาะ เบิดซ้ำแล้วเนาะบักถั่วก็ได้ ผลจิรอแซ่บแซ่บ <laughs> กินไปยิ้มไปเพื่อนเอ้ย พี่จะหัว พี่จะหัวยัง เพราะน้องเนยเกี่ยวข้าวผู้เดียว น้องเนยกินข้าวผู้เดียวพี่น้อง ต่างคนต่างแบ่งปันกันไปเนาะยันเสียเวลาลูกยังหน่อย อืมแซ่บพี่น้องเอ้ย อืมน้องเอ้ยกินน้ำก่อน อยู่น้ำพี่น้องเอ้ยกินข้าว อืม กินน้ำก็เป็นซองเจาะพี่น้องเอ้ยโพดโพ แต่แม่น้องอาเนยกิน น้ำพี่น้อง มีแห้งเลยพี่น้องบานบ่ตาย สิมีแห้งสู่ต่อไปเยอะพี่น้องเอ้ย แม่น้องอาเนยบ่ตายแน่นอนบัดนี้ <laughs> โอ้ยอิ่มเลยพี่น้องเอ้ยท้องสิแตกเลยพอแล้ว พอน้องอาเนยหายอยู่หั่น อืมใส่กระคูไว้คือเก่าพี่น้องเอ้ย ไว้ปั่นกินตอนเพลนอีกเนาะ พี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพักคนแม่น้องอาเนยสิขอลาพี่น้องไปเด้อคลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอาเนยเด้อพี่น้องเด้อสบายดีบ๊ายบาย